รักครั้งใหม่นะคะ เมื่อไหร่จะมาสักทีนะคะ โอเคเดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะคะ ขอให้พลังพลังงานนะคะ ออกมาตรงที่สุดนะคะ แล้วก็ขอให้เจอไวๆด้วยนะคะ โอเค มูเตลิฟนะคะ เสกปากสวยรวยทรัพย์รวยผู้นะคะ พร้อมสั่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอวันปลุกเสกแล้ว เราปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปักไว้ที่ตะกร้านะคะ เป็นลิปที่ปลุกเสกเพื่อการเจรจานะคะ อ่า พูดให้คนรักคนหลงชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็นสี อ่า โทนสีของผิวคนไทยด้วยนะคะ สั่ง สั่งสอบถามกันมาได้นะคะ หรือว่าจะสอบถามก่อนแล้วกดลิงก์ที่ตะกร้าก็ได้นะคะ กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ก็ได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้หญิงทาเบอร์หนึ่งนะคะ ทาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็จะเหมาะคนแบบผิวประมาณสองสีนะคะ หญิงเป็นคนผิวสองสี เป็นผิวสีแทนนะคะ ไม่ขาวไม่ดำนะคะ ไม่ดำ แล้วก็ไม่ขาวนะคะ ไปดูที่ไพ่สิบใบผลิตเองใช้เองนะคะ นี่หญิงใช้เองเลย เป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อแมทนะคะ เนื้อกำมะหยี่นะคะ เป็นแบบแมทกำมะหยี่กำมะหยี่ สวยติดทนนาน แล้วก็มันไม่ติดแมสด้วยนะทุกคน ทาได้แบบ everyday look เลยนะคะ ก่อนทาก็ตั้งสมาธิดีๆนะคะ ขอพร ขอให้ประสบความสำเร็จในการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเจรจาคนรักค้าขายก็ได้นะคะ The Strength นะคะ โอ้หกไม้เท้าก็เป็นไพ่มันไม่ได้ขึ้นถ้วยไปแรกเลยอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่เนาะ หนึ่งถ้วย โอ้โห coming soon เดี๋ยวกำลังจะมาละนะคะ The Fool สองเหรียญนะคะ High Priestess นะคะ Queen of Swords สีไม้เท้านะคะ Four of Cups นะคะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ เป็นไพ่รักแท้อุ้ยเจอครั้งนี้ใช่เลย ใช่เลย เจอเนื้อคู่เลยนะคะ แต่คุณเป็นคนชอบคนก็ยากนะคะความรักก็เป็นเรื่องรองจากงานอ่ะ คุณเป็นคนบ้างานเนี่ยเป็นคนที่ชอบอิสระ ไม่มีแฟนก็สนุกดีนะคะ ชีวิตก็มีความสุขดี เอ๊ะ <laughs> เหมือนหมอเลยนะคะ ไม่มีแฟนก็สนุกดี มีเรื่องต้องทำเยอะแยะนะคะ แต่ช่วงเนี้ย High Priestess ขึ้นเนี่ย High Priestess นะคะ เป็นไพ่คุณคนจะคิดว่าเป็นรักซ้อนใช่ไหม แต่ว่าในบริบทเนี้ย เนี่ยที่ให้มันขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยตัวตนคุณกำลังดูสวย ดูมีเสน่ห์ หรือว่าดูหล่อขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ก็จะดึงดูดคนให้เข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ ทำ คือมันไพ่แบบเสน่ห์อะนะคะ แค่ยิ้ม แค่แบบชายตามองเนี่ยเขาก็แบบ เออ เข้ามาขอเบอร์แล้วอย่างเงี้ย สั่งมูเตลิปไปเลยนะคะ เสกปากสวยรวยทรัพย์รวยผู้กันไปเลยนะคะ แล้วก็ช่วงไหนที่จะเข้ามานะคะ หญิงคิดว่าช่วงนี้นะคะ เข้ามาแล้วแต่คุณก็เลือกเยอะมากเหลือเกินนะคะ เป็น Four of Cups นะคะ อันนี้จะเป็นคนเรื่องมากจู้จี้จุกจิกหงุดหงิด ไม่ค่อยชอบใครคือเรื่องเยอะเรื่องมากนิดนึงนะคะ <laughs> เหมือนฉันเลย เป็นคนเลือกเยอะนะคะแล้วช่วงที่คุณจะพบกับเขารักเขานะคะถ้าเป็นนักพลังงานนี้นะคะขอให้รักไปเลยนี่เป็นรักแท้นะช่วงมีสองช่วงพฤศจิกาธันวานะคะช่วง November December เนี่ยนะคะสองเดือนแล้วก็ Feb นะคะคือเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะคะมีสองช่วงด้วยกันนะคะคนนี้เจอแล้วใช่แล้วคบกันยาวแล้วแต่งกันเลยนะคะเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนรักอิสระเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อ อาจจะออกเจ้าชู้นิดนึงบางคนหน้าตาดีนะคะเป็นคนที่แบบ ชอบคนยากอะ่ะคืออาจจะชอบคนง่ายแต่รักคนยากอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าไพ่ไพ่ Four of Cups ให้อารมณ์แบบนั้นนะคือก็คุยได้ก็ ชอบได้แต่ว่ากว่าจะรักใครเนี่ยอาจจะต้องดูกันเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออัตราเขาอาจจะเหมือนเรานะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะสักห้าใบเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่เฮ้ยจะมาแล้วอ่ะแบบไพ่สวยมากเลยนะคือเนี่ยไพ่สองถ้วยใช่ไหม Two of Cups เนี่ยเป็นไพ่แบบความรักเป็นไพ่ถูกอกถูกใจเป็นไพ่แบบมีความรักสดชื่นแล้วก็เป็นไพ่แบบ True Love ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นไพ่ Ace of Cups นะคะซึ่งเป็นไพ่แบบเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดใบหนึ่งคือคุณอ่ะมันมีความเป็นไปได้ว่าคุณเจอกันแล้วคุณอาจจะตกลงใช้ชีวิตด้วยกันย้ายไปอยู่ด้วยกันเนี่ยไพ่ไพ่ Ace of Cups ขึ้นนะนะคะอ่าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะไปดูไพ่เพิ่มห้าใบ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ อุ๊ยจะมีแฟนแล้วดีใจจัง หนึ่งเหรียญนะคะอยู่ด้วยกันแล้วเฮงนะคะเฮงมากหรือคุณอาจจะเจอคนที่แบบมีฐานะดีนะคะเป็นคนแบบนิสัยรวยๆนิดนึงนะคะแล้วเป็นคนให้ด้วยนะหนึ่งเหรียญนะคะเป็นคนเป็นเป็นสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออแล้วก็พูดดีเข้าตัวนิดนึงเนาะ นะคะเป็น The Star นะ The Star อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่เอ่อโด่งดังหรืออาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีโปรไฟล์ดีนะคะ อะไรก็ว่าไปนะคะเป็นเรื่องดีๆนะเดี๋ยวจะทำธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ Seven of Swords นะคะคุณอาจจะยังไม่ได้เจอเขาในตอนนี้นะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ลึกลับซับซ้อนเจ้าชู้นิดนึงนะคะ โอ้ยเนาะไพ่ก็กระจุยกระจาย แป๊บหนึ่ง อีกสองใบนะจ๊ะ หนึ่งดาบนะคะเออเป็นคนที่แบบว่า อาจจะเป็นคนอีโก้สูงเอาแต่ใจนิดนึงนะคะหนึ่งดาบให้ตัวแทนของคนแบบรักอิสระนะคะแล้วก็เป็น Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles เนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์แบบคนที่มีค่อนข้างมีรสนิยมนะคะใช้ของดีใช้ของแพงนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณก็จะได้คนที่มาช่วยดูแลคุณนะคะให้คุณแบบมีตังใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้แบบใช้แบบเอออาจจะเจอสายเปย์จริงๆแหละนะคะทำให้ชีวิตสุขสบายนะคะหรือถ้าคุณเป็นคนผู้ชายนะคะคุณก็จะเจอผู้หญิงคุณผู้หญิงที่ดูแลคุณดีนะคะอาจจะซื้อเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยให้แบบเป็นของดีๆนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลคนอื่นดีนะคะเป็นเสน่ห์ของเขาแต่ว่า เขาอะปกติแล้วค่ะจะเป็นคนแข็งๆเป็นคนแบบอีโก้สูงแต่พอมาเจอคุณเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเหมือนกันนะเขาอาจจะรอคอยคุณอยู่เหมือนกันนะคะแบบเพราะว่าไพ่สองถ้วยเนี่ยไพ่แบบพบรักกันนะนะคะพบรักนะคะ พบรักกันนะคะโอเคก็ขอให้มีความสุขมากเดี๋ยวเราไปดูว่าไพ่ Oracle นะ อยากจะบอกอะไรนะคะ Trust นะคะ trust เนี่ยให้อารมณ์แบบว่าเออแบบคุณก็ต้องเชื่อนะว่าเขามีอยู่จริงนะคะ ความเชื่อมันจะแบบดึงดูดนะมันเป็นกฎกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ express your love นะคะไพ่ใบนี้ให้อารมณ์ถึงแบบว่าคืออ่า เวลาที่เรารักใครอ่ะเราจะชอบพูดว่าเรารักแต่เราอาจจะไม่ได้ดูแลเขาหรือว่าไม่ได้ใส่ใจนะคะซึ่งหญิงเป็นนะคะถ้าเรามีความรักอีกครั้งเนี่ยนะคะให้ดูแลให้เอาใจใส่นะคะให้แบบเราอยากให้เขาดูแลเรายังไงเราก็ดูแลเขาแบบนั้นนะคะโทรหาใส่ใจนิดนึงนะคะมันก็จะช่วยให้ความรักมันสดชื่นนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ Finance and Career นะคะคุณอาจจะเจอกันผ่านงานธุรกิจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นอีกไพ่เป็นแบบขออีกไปนึงนะ จะดึง what waiting for นะคะโอเคคุณนะคะจะได้เจอคนที่คุ้มค่ากับการรอคอยที่สุดคุณอาจจะแบบเออ แต่งหน้าแต่งตารอมาเป็นปีๆแล้วนะคะยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีนะคะรอบนี้คุณจะเจอคนที่ใช่แล้วหญิงขอให้คุณสมหวังแล้วก็มีความสุขมากๆเหมือนกับในไพ่นะคะไปดูกันว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ตุลนะคะอุ้ยหญิงก็อยู่ตุลนะ อ่า Taurus นะคะราศีพฤษภนะคะแล้วก็ ยูเรนัสนะคะราศีกุมแล้วก็ ราศีมีนนะคะหรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะโอเคถ้าอยากเจอรักดีๆก็เตรียมพร้อมตัวเองไว้นะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะพยายาม ทั้งด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะอย่าลืมแต่งตัวแต่งหน้าทำผมพร้อมเจอบุรุษนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนาะทุกสถานการณ์นะคะเราก็ต้องดูดีเข้าไว้นะคะแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็สั่งมูเตลิปไปด้วยนะคะเราจะได้แต่งหน้าสวยๆ everyday look นะคะแล้วก็ไม่ติดแมสด้วยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์ให้น่ารักมากนะคะแล้วก็จะอยู่กันไปนานๆนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ที่ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ